สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะในห้องเรียนออนไลน์ชั้นอนุบาลสองของเราค่ะ สัปดาห์นี้คุณครูจะพาเด็กๆมาเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของในหลวงรัชกาลที่เก้าในหน่วยผู้นำพอเพียงกันค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงนั้น คุณครูมีเพลงแฮปปี้ที่พอเพียงมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เราไปฟังเพลงกันก่อนค่ะ
น้อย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  น้อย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  น้อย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  น้อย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 
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียงพอดีพอดีไม่มีความเสี่ยงอยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
ไทยแลนด์เราอยู่กันได้พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กันนี่แหละคนไทยคิดก่อนทำระวังรอบคอบรู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอพอดีพอดีไม่มีโอเวอร์โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียงพอดีพอดีไม่มีความเสี่ยงอยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
น้อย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  ไทยแลนด์เราอยู่กันได้พอกินพอใช้ช่วยเหลือแบ่งปัน ซื่อสัตย์อดทนขยันมีน้ำใจให้กันนี่แหละคนไทยคิดก่อนทำระวังรอบคอบรู้ผิดรู้ชอบไม่ประมาทพลั้งเผลอพอดีพอดีไม่มีโอเวอร์โอเค yes sir โอระเนอพอเพียง
พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียงพอ ดีพอดีไม่มีความเสี่ยงอยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ พอเพียงก็คือเพียงพอ happy จริงหนออยู่อย่างพอเพียงพอดีพอดีไม่มีความเสี่ยงอยู่อย่างพอเพียงชีวิตเพียงพอ
หน่วย ผู้นำพอเพียง ก่อนอื่นเรามารู้จักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงก่อนค่ะ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงเป็นปรัชญาที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าให้ไว้แก่พระสงฆ์นิกรชาวไทยเพื่อเป็นแนวทางในการดำรงชีวิตค่ะ เศรษฐกิจพอเพียงคือการยึดทางสายกลางและความไม่ประมาท คำนึงถึงความพอประมาณ มีเหตุผล การสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีในตัว ตลอดจนการใช้ความรู้ด้วยความรอบคอบ ระมัดระวัง และมีคุณธรรมเป็นพื้นฐานในการตัดสินใจและการกระทำ นั่นก็คือ สามห่วงสองเงื่อนไขนั่นเองค่ะ เรามารู้จักกับความหมายของแต่ละห่วงกันก่อนนะคะ ห่วงแรกก็คือ ความพอประมาณ ความพอประมาณหมายถึง ความพอดีที่ไม่น้อยเกินไปและไม่มากเกินไป โดยไม่เบียดเบียนตนเองและผู้อื่น อย่างเช่น เด็กๆมีของเล่นอยู่แล้ว และยังเล่นได้อยู่ ไม่ชำรุด เด็กๆก็ไม่ควรซื้อของเล่นใหม่นะคะ ควรใช้ของเล่นให้พอประมาณนั่นเองค่ะ ต่อไปคือ ความมีเหตุผล ความมีเหตุผลหมายถึงการตัดสินใจเกี่ยวกับระดับความพอเพียง จะต้องเป็นไปอย่างมีเหตุผล โดยพิจารณาจากเหตุปัจจัยที่เกี่ยวข้อง ตลอดจนคำนึงถึงเหตุผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นจากการกระทำนั้นๆอย่างรอบคอบ อย่างเช่น เด็กๆมีเงินเพื่อที่จะไปซื้อสิ่งของใดสิ่งของหนึ่ง เด็กจะต้องคิดก่อนว่ามีความจำเป็นมากน้อยแค่ไหน และวางแผนว่าควรซื้อเท่าไหร่ แล้วถ้าเงินที่นำไปซื้อเหลืออยู่ เด็กๆก็ควรนำไปเก็บไว้นะคะ ไม่ใช่นำไปซื้อของทั้งหมดค่ะ ความมีภูมิคุ้มกันที่ดีหมายถึงการเตรียมตัวให้พร้อมรับผลกระทบและการเปลี่ยนแปลงด้านต่างๆที่เกิดขึ้น โดยคำนึงถึงผลที่คาดว่าจะเกิดขึ้นในอนาคตทั้งใกล้และไกลค่ะ เรามารู้จักกับอีกสองเงื่อนไขกันต่อดีกว่านะคะ เงื่อนไขแรกคือ ความรอบรู้ ความรอบรู้หมายถึง ความรู้ที่เกี่ยวกับวิชาการต่างๆ ที่เกี่ยวข้องอย่างรอบด้าน ความรอบคอบที่จะนำความรู้เหล่านั้นมาพิจารณาให้เชื่อมโยงกัน เพื่อประกอบการวางแผนและความระมัดระวังในขั้นปฏิบัติ และเงื่อนไขที่สอง เงื่อนไขคุณธรรมค่ะ คุณธรรมหมายถึงความตระหนักในความซื่อสัตย์สุจริต มีความขยันอดทน ช่วยเหลือแบ่งปันผู้อื่น มีความเพียรใช้สติปัญญาในการดำเนินชีวิตค่ะ
เอาละค่ะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้เกี่ยวกับหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงไปแล้วนะคะ เราต้องใช้ชีวิตแบบพอประมาณ พอเพียง มีเหตุผล และมีคุณธรรมในการดำเนินชีวิตนะคะ แล้วเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะเด็กๆ สวัสดีค่ะ